ก่อนอื่นเลยนะครับต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเรนเจอร์ออนไลน์ทุกๆท่านนะครับวันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับ Mygun channel นะครับวันนี้กันจะพาเพื่อนๆมา นั่งชม replay กันนะครับกันได้ทำการ นั่งฟาร์มกิฟเนี่ยคือช่วงนี้กันบอกได้เลยว่าช่วงนี้กันไม่ได้อัดคลิปมาประมาณสัก หลายอาทิตย์แล้วเพราะว่าหลังจากเก็บเลเวลอันยาวนานมาก็ เขาเรียกอะไรอะ ก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดีนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาลองดูว่าเอ้ยผมเอาง่ายๆคือผมนั่งเก็บ Shadow มาตั้งแต่ก่อนกิจกรรม185มาอีกก็คือกิจกรรมคอร์สฟ้าตัวนี้นะครับ คอร์สฟ้าตัว Shadow เนี่ยผมก็เลยปั้น Shadow ขึ้นมาตัวหนึ่งเพื่อที่จะเอามาฟาร์มกิฟเนี่ยนี่แหละแต่พอดีพอจบกิจกรรมปั๊บมันมี185ต่อฉะนั้นคือมันก็เลยทำให้ ต้องไป185ต่อเลยนะครับก็เลยไม่มีโอกาสนำ Shadow ตัวนี้มาลองฟาร์มกิฟเนี่ยดูนะครับก็วันนี้กันจะพาเพื่อนๆมา ชม ว่ากันฟาร์มยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยวันนี้กันจะ ให้ชมผ่าน replay ละกันไม่ได้เล่นสดเนาะด้วยเนื่องจากหลายปัจจัยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้การฟาร์มที่กิฟฟิเนียมันมีการแข่งขันค่อนข้างเยอะนะครับก็เดี๋ยววันนี้กันจะมาทำให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่า ไม่สิมาเปิด replay ที่อัดไว้นะครับตอนฟาร์มให้เพื่อนๆดูว่า1ยาเร่งเนี่ย มันได้ ของการฟาร์มอะในช่วงเวลา เรียกอะไรอะหลังตีหนึ่งละกันนะครับประมาณนั้นอะถ้ากันจะไม่ผิดอะกันฟาร์มไปตอนประมาณนั้นฟาร์มไปประมาณ30นาทีก็ลองดูแล้วกันว่าของที่กันสวมใส่อะจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวกันจะเปิด replay ไปด้วยแล้วก็จะอธิบายของไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเป็นทีละ step ทีละ step เนาะก็คือตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากการเปิด replay ก่อนนะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ start replay เนี่ย มีอยู่5ดอกม่วงนะครับ5ดอกม่วงนะ ก็เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะครับแหวนยังไม่มีเนาะสักวง นะครับแล้วเรามาลองดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวนะ โอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยกันจะต้องขออธิบาย status กันก่อนละกันนะครับ นี่จะวิ่งบ่อยหน่อยเนาะ ก็ status พื้นฐานน่ะShadow เนี่ยการเล่นเป็น รี status ทิ้งไว้อยู่ที่ DEX 120นะครับแล้วก็ AGI 120นะครับแล้วก็ INT 120เนาะ ก็ เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองดูแล้วกันว่าของที่กันสวมใส่จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็หลักๆก็คือตอนนี้ทำ DEX ในตัวเนี่ยคือ137เนาะ เพื่อนๆลองบวกกันดูเนาะ120บวก117นะครับอันนี้เราเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันว่า DEX ขนาดนี้จะฟาร์มได้เท่าไหร่ นะครับ กันไม่ได้ใส่ของ DEX 100% นะครับเพราะว่าตัว costume เนี่ย ยังเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะยังเป็นของทั่วไปนะครับ ยังไม่ได้ใส่คอร์ส DEX เนาะ costume เนี่ยตรงนี้ก็จะมีออก เดี๋ยวขออนุญาต stop ก่อน costume เนี่ย ตัวนี้ยังเป็นคอร์สที่ Ranger ใช้นะครับก็เป็น off range เนาะแล้วก็ ส่วนหมวกนะครับกัน off เป็นดูด SP นะครับแล้วกันก็เลี้ยง Incubus ไว้เนาะแล้วก็กันก็จะมีพีท มี Bishop level 168 ตัวหนึ่งนะครับเอาไว้แต่งงานนะครับคอยเติม buff เติมอะไรให้เนาะแล้วก็ส่วนประดับก็กันก็จะใส่เป็นประดับ Archer นะครับจริงๆใน replay มันไม่เห็นเนาะแต่เดี๋ยวกันอธิบายให้ประดับ Archer กันอาจจะเป็น DEX 10 กับ DEX 9นะครับเหมือนที่เคยทำคลิปเนาะแล้วส่วนธนู VM เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น off DEX 10นะครับธนู VM off DEX 10เนาะ ส่วนประดับก็ตามนี้นะครับ ธนู VM off DEX 10นะแล้วก็ส่วน อันนี้การเอาของ Ranger มาใช้เนาะก็คือหมวกแอป off rune DEX นะครับ ก็ จะทำ DEX ได้ประมาณ137โดยที่บี buff ไม่เต็มนะเพราะว่าบี job ยังไม่ได้เต็ม65นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือก็ ส่วนปากก็ไม่ได้ใส่ประดับ DEX นะครับ แล้วก็ DEX 3ส่วนก็ไม่ได้ใส่นะครับ ก็คือตอนนี้ การทำ DEX ได้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองไปชมกันดูเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวกันกอแล้วกัน นะครับก็จะไวๆหน่อยนะถ้ากอ เนี่ยเห็นไหมมันคือให้เพื่อนๆดูไปด้วยนะแต่กันก็จะอธิบายไปด้วยก็คือหลักๆอ่ะวิธีการเล่นของกันอ่ะ มันจะเป็นประมาณนี้ คือมันจะเป็นประมาณว่า เราอ่ะไม่ได้ใช้ตัว202นะครับเพื่อในการ regen SP นะครับแต่เราจะใช้บิในการเติม SP แทนนะครับแล้วก็บวกกับที่ว่าเราเอา int 120เนี่ย แล้วทำน้ำหนักในตัวไม่เกิน 70% น่ะมัน regen SP ค่อนข้างไวนะครับใช้เร่งของบิแล้วก็ใช้ อะไรอะ หมวกดูด SP และ Incubus อะคือวิธีการเล่นของกันนะจะไม่ได้เป็นการมารอ regen SP นะคือจริงๆการใช้202ฟาร์มกิฟเนี่ยมันก็ จะสบายใช่ไหมสำหรับคนบางคนน่ะก็คือ SP มันไม่ต้องเติมบีไม่ต้องมีอะไรเงี้ยแต่สำหรับการมันเป็นประมาณว่าการจะเน้น DEX อะซะส่วนใหญ่แล้วกันจะใส่ costume ดูด SP ซะมากกว่า นะครับคือถ้าอาบการพูดกับเพื่อนๆอย่างนี้ดีกว่าถ้าสมมุติคนที่เล่นสไตล์เดียวกับกันอะ อัพ INT เกิน100 100ขึ้นไปแล้วอะ แล้วหมวกใส่ดูด SP ปีกใส่ดูด SP เลี้ยง Incubus แล้วก๊อป Arrow Storm น้อยมากครับ SP จะหมดเพราะว่าการเน้นแบบ Arrow กลุ่มใหญ่ด้วย นะครับการเน้น Arrow กลุ่มใหญ่ด้วย นะครับ มันก็เลยทำให้ดูด SP กลับเนี่ยเห็นไหมจะสังเกตว่าเวลาการฟาร์ม กันก็จะเน้น Arrow กลุ่มใหญ่ไปด้วยเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบ เดี๋ยวมุมกล้องมันไม่อันนี้เนาะ ก็ลองดูว่า deck ประมาณเนี้ยมันจะ steal ได้ประมาณไหนนะครับอันนี้คือต้องบอกก่อนนะว่าเพิ่งกลับมาฟาร์มนะครับอาจจะยังไม่เข้ามือสักเท่าไหร่นะครับแต่มาได้ทำการลองให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่า มันจะประมาณไหนเนาะอันนี้คือการนี่คืออัด replay ไว้นะ เนี่ยเห็นไหมคือมันจะมีบางช็อตอะที่แบบมอนเยอะๆอะ กันก็จะ arrow ทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่า เราไม่ค่อยห่วงมอนอะ คือจะการจะเรียกว่าไงดีอะ คือปกติแล้วเนี่ยการเล่นตัว เขาเรียกว่าอะไรวะตัว Shadow ในการฟาร์มกิฟเนี่ยแล้วก็มา เขาเรียกว่าอะไรอะ คือการเคยทำคลิปไปแล้วเนาะที่ฟาร์มตัวเลเวลต่ำอะซึ่งบทบาทการฟาร์มตัวเลเวลต่ำอ่ะมันจะ อ่อนแอกว่านี้เยอะครับมันชนมอนแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อนๆเห็นปะมันชนเดี๋ยวนะเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวขอกลับไปในช็อตเมื่อกี้ก่อน อ๋อมันกลับไม่ได้นี่หว่าลืมไป ก็คือกันจะบอกก่อนว่ามันชนมอนแบบนี้ไม่ได้นะ แบบมอนเยอะๆอ่ะคือมอนเกิน5ตัวมันชนไม่ได้แต่พอเป็นเลเวล175หรือเลเวลแบบสูงๆอ่ะ มันชนสบายเลย เพื่อนๆสังเกตเดี๋ยวว่าการใช้ระยะเวลาต่อวิในการ steal มอนน้อยมากนะ ไม่สูงเห็นไหมคือแบบ คือโดดแทบติดโดดแทบติดตลอดแต่คือต้องอธิบายก่อนนะว่าหนึ่งนะมันจะมีข้อเสียด้วย คือการที่ติดง่ายอ่ะมันจะทำให้โอกาสได้แหวนอ่ะน้อยลงไม่รู้นะส่วนตัวเรื่องของความรู้สึกนะ แต่อย่างเช่นเนี่ยอย่างเช่นตัว Incubus อ่ะ โอ้โดดเป็นติดเลยนะสังเกตให้เพื่อนๆดูอันนี้คือแบบ 1% นะ ไอ้พูดผิดอันนี้คูณ1นะคือโดดเป็นติดเลยอ่ะตัว Incubus อ่ะเพราะว่า มัน steal ใบไวง่ายมากง่ายจัดเลย นะครับ มัน steal ง่ายจัดเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ DEX การค่อนข้างสูงด้วยนะครับ เนี่ยนะเพื่อนๆลองดูนะ เนี่ย3ตัวนะใช้เวลาเท่าไหร่นะ เนี่ยคือโดดเป็นติดโดดเป็นติดเลยเห็นปะ คือประเด็นน่ะมันไม่ได้อยู่ที่ คือประเด็นได้มากได้น้อยสำหรับการในตอนเนี้ยมันไม่ได้มันค่า DEX มันไม่ค่อยเท่าไหร่ละ มันสำคัญตรงที่เรื่องของค่า การเจอมอนมากกว่า เพราะว่าตอนนี้การฟาร์มกิฟเนี่ยคนมันค่อนข้างเยอะเนาะ ต้องบอกงี้ก่อน คนมันค่อนข้างเยอะ นะครับ มันการแข่งขันมันค่อนข้างสูงนะครับในที่นี้เนาะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูไปตามๆกันแล้วกันเนาะ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ คืออาจจะฟาร์มไม่ได้เก่ง มากนะเพราะว่าแบบไม่ได้ฟาร์มนานแล้วเนาะ เดี๋ยวกันจะ เดี๋ยวอธิบายก่อนเนาะ เพิ่มเติมเดี๋ยว stop ก่อน ตัวธนูของกันเนี่ย ของการสังเกตนะกันยังไม่ได้ใส่การ์ดนะครับ คือตอนนี้ damage เดี๋ยวการอธิบายก่อน damage ของการมันพอแล้วนะถามว่ามันพอได้จากอะไรมันพอได้จาก ROV นะครับ มันพอได้จาก stat นะครับแล้วมันพอได้จาก buff บิเห็นไหมคือผมมีเจาะร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นอ่ะทำให้ตัวผมไม่จำเป็นต้องใช้ถุงมือ Shadow บวกแม้แต่นิดเดียว สังเกตว่า ATK ผมค่อนข้างเยอะนะครับคือตัวธนูผมเนี่ยผม off ยกเลิกขนาดไว้นะครับแล้วก็ off โจมตี from rate 16% นะครับ แล้วก็ off DEX 10นะครับ ฉะนั้นคือตอนนี้ในเซตผมเนี่ย damage มันล้นอยู่แล้วเนาะเพราะว่าตัวหมวกแอปด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหน ที่เล่นสไตล์เดียวกับกันเนี่ย แล้วจบมอนไม่ได้อะ อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ถุงมือ Shadow ที่เป็น อาชีพที่ต้องไปซื้ออะไรหลาย 10M ก็ได้นะแต่อาจจะต้องเน้นธนู VM หน่อยหนึ่งนะสมมุติถ้าเลเวล160เนี่ยเห็นไหมมันเลเวล160นะเลเวล160ขึ้นไปอาจจะต้องเน้นธนู VM นิดนึงอาจจะเป็น DEX 10แต่มีโจมตีประเภท Demon โจมตีประเภท Shadow ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะช่วยเสริมในเรื่องของ การฆ่ามอนได้ง่ายอาจจะลดต้นทุนในการที่ต้องซื้อถุงมือ Shadow นะครับวันนี้กันมาทำให้ดูก่อนนะว่า เนี่ย ในตัวกันเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีอะไรที่มันแบบเสียตังค์เลยอันนี้ก็ Shadow Booster เก่าเก่าเนาะแล้วก็อันนี้ก็เซตบิตเพิ่มมาทำ APD นะครับ ก็เดี๋ยวลองรับชมกันต่อเลยแล้วกันเนาะ ก็คือเนี่ยมัน steal ค่อนข้างง่ายนะจากที่การลองเล่นเองอ่ะ คือแบบ มันโดดแป๊บเดียวติดโดดแป๊บเดียวติดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เรื่อง Regen SP กันไม่ห่วงเลยเพราะว่า Max SP กันค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าการดึงอินมา120เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกันใส่ตัวนี้อยู่นะครับ ดูด SP อ่ะ คือการ off ดูด SP ไว้นะครับ แล้วการเลี้ยง Incubus อีกนะครับ ก็คือ มันค่อนข้างที่จะ สบายนะครับ คือเนี่ยเพื่อนๆลองดูดิ เนี่ยกันยังไม่ได้ดึงกลับเลยนะเนี่ย AB จะหมดแล้วล่ะ AB จะหมดละเนี่ยไม่เห็นไหมเห็นไหม เห็นเมื่อกี้ปะเมื่อกี้มันดูดกลับนะ HP อ่ะเห็นไหมคือมันดูดกลับขึ้นมาเกือบข้อเลย เนาะ มันดูดกลับฉะนั้นคือจะบอกยังไงดีอะ คือการก๊อป Arrow Storm ของการมัน มีนัยยะสำคัญอยู่ นะครับก็ทำไมต้องก๊อป Arrow เพราะว่าในการเคลียร์มอนเป็นดงมันง่ายนะครับ เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดิว่า ถ้าเป็นตัวเลเวลต่ำอ่ะ มอนเป็นกองแบบนั้นมันชนไม่ไหวเลยนะ อันนี้ดึงกลับละ พอเราดึงกลับปุ๊บเนี่ยแล้วก็ buff แค่นั้นแหละครับ แล้วก็เติม HP ให้เต็มหลอด max HP เรา 37,000 อ่ะคือมันเหลือๆแล้วสำหรับมอนเลเวลต่ำขนาดนี้นะครับมันก็ง่าย เนี่ยเห็นปะ เนี่ยคือแบบโดดติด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 ตลอดเลยเงี้ย คืออย่างที่การอธิบายไปเนาะว่า นัยยะสำคัญคือมันคือการ steal ที่เนี่ยเป็นหลักนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าจบ30นาทีอ่ะกันได้ดอกม่วงเท่าไหร่ นะครับ คือแหวนอาจจะได้เยอะไม่เยอะไม่รู้เนี่ยเพราะว่ากันก็จำไม่ได้แล้วว่าวันนั้นกันฟาร์มไปครึ่งชั่วโมงได้เท่าไหร่เนาะ แต่อยากให้เพื่อนๆดูว่า ผลของการทำ DEX สูงๆอ่ะ มันดึงศักยภาพได้ค่อนข้างเยอะเห็นปะ คือการ DEX 240อ่ะการกด Improve ด้วยนะ Improve นี้มาจาก skill ของตัวเสื้อ ROV นะ เนี่ย คือการ DEX 240 พอดีเดะเลย นะครับแต่ถามว่าทำเยอะกว่านี้ได้ไหมทำ200 250 ได้ไหมทำได้นะครับทำได้สบายมากก็คือเปลี่ยนคอร์ส3ส่วนเป็นคอร์ส DEX เป็นพวก change DEX อะไรเงี้ย ก็ทำได้นะครับแล้วก็ เปลี่ยนส่วนปากเป็นเพิ่มเป็นปากเพิ่ม stat เพิ่ม DEX ก็ทำได้อีกเช่นกัน นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆ ลองดูก่อนนะครับว่า เนี่ยมันเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกันขออนุญาตเร่ง ให้มันไวเนาะจะได้แบบ ลองรอดูแล้วกันเนาะว่าแบบมันจะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ วันนี้คืออย่างที่บอกอ่ะมันเล่นไปด้วยมันอัดคลิปไปด้วยคุยไปด้วยอ่ะมันแบบสมาธิไม่ค่อยมีนะครับวันนี้เราลองมาดึงศักยภาพสูงสุดในการฟาร์มที่การใช้ฟาร์มดูนะครับ อันนี้การเล่นเซิร์ฟเวอร์ทอนะแล้วก็มาลองฟาร์มให้เพื่อนๆดูว่า DEX เท่านี้เล่นจริงมันจะได้ประมาณเท่าไหร่ นะครับ เราอาจจะไม่วัดกันที่ตัวเงินนะแต่เราจะวัดกันที่ การฟาร์ม แบบ เขาเรียกอะไรอะ ฟาร์มผลลัพธ์อ่ะจริงๆมันก็วัดกันที่ตัวเงินแหละแต่อย่างที่แกนบอกนะการได้มากได้น้อยอ่ะมันขึ้นอยู่หลายปัจจัยหนึ่งเจอมอนเยอะไหมสอง steal มอนได้อะไรบ้างแล้วก็ได้อาวุธเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือในกิฟฟิเนียมันมีหลายปัจจัยเนาะ แต่สำคัญที่สุดคือการขยันนะครับถ้าเพื่อนๆขยันเล่นน่ะ เงิน M มันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นนะครับ อันนี้การทำให้เพื่อนๆดูว่าของที่ไม่เยอะอ่ะ คือต้องบอกก่อนว่า ธนูกันไม่ได้ใส่การ์ดนะ ธนูเนี่ยกันไม่ได้ใส่การ์ดถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีงบ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเอามาดึง deck แบบมาทำแบบ full deck แบบกันก็ได้นะครับเพื่อนๆทำแบบแค่แบบ ใช้งานได้อะแล้วก็หมั่นขยันมาฟาร์มอะก็ได้แล้วนะ เนี่ยลองดูสิว่า เนี่ยคือมันโดด ติดโดดติดโดดติด ค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับการที่แบบทำ deck แบบ เยอะๆขนาดเนี้ย กำลังบอกง่าย steal ไม่ติดเลย <laughs> เราก็ลองดูกันตอนนี้ผ่านมา15นาทีแล้วกันได้ดอกม่วงอยู่ประมาณ70ดอกนะครับแล้วก็ อาวุธ4ชิ้นนะครับ2 4 6 8 10 12 14แหวน14วงนะครับอาวุธ4ชิ้นนะครับผ่านมา16นาทีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเร่งกันแล้วกันเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลองเร่งคูณ2ดูแล้วกันเนาะ อยากให้เพื่อนๆดูผลลัพธ์ไวๆอะไรเงี้ย คืออย่างที่บอกว่าการฟาร์มกิฟฟิเนียเนี่ย มันต้องขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะ การเจอมอนเอ่ย อะไรต่างๆนานานะครับก็อยากให้เพื่อนๆลอง เอาไปปรับใช้กันนะครับ แต่ค่า DEX มีผลชัดเจนนะกันบอกให้ นะครับ สำหรับตัวกันเองที่เลเวลสูงแล้วนะครับเลเวล175บวกแล้วอย่างเงี้ย แล้ว เนื่องจากว่าเรามีบิชอปด้วยเราก็มีของหลายอย่างด้วยมันจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปใช้ การ regen HP นะครับการใช้การดูด HP แทนนะครับ แล้วอีกอย่างเนาะเดี๋ยวการจะ เสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ สำหรับ คนที่ ไม่ได้เน้น DEX แบบนั้นนะครับหมวกใบนี้ช่วยได้เยอะนะครับกันบอกให้ มันได้กล่อง supply box เยอะมากนะครับ กันเคยได้แบบหลายกล่องในหนึ่งยาเร่งก็มีนะครับกล่อง supply box คือกล่องอะไรก็คือกล่องที่เราจะสามารถ drop จากมอนแล้ว แกะออกมาเนี่ยมันมีโอกาสได้ ดอกม่วง100ดอกเลยนะ ซึ่ง มัน drop ไม่ได้ยากนะ แต่มันก็ไม่ได้ drop ง่ายนะครับ แต่ถ้าเราฟาร์มอยู่ทั้งวันอะ แล้วใส่หมวกใบนี้กันเชื่อว่า drop แน่นอนนะครับ แล้วสำหรับการ drop ถี่ด้วย เพราะว่าการใช้ main คือ skill Arrow Storm ในการดูด SP กลับนะครับ เจอมอนเป็นดงกันก็แค่แบบกวาด Arrow ไปทีหนึ่งเงี้ย แค่นั้นเอง นะครับ ก็ ลองเนี่ยกันมาทำให้เพื่อนๆลองดูสไตล์การเล่นของการดู อันนี้น้ำหนักเกินนะ อันนี้คืออยาก จะมาอัด แล้วก็มาให้เพื่อนๆ ดูถึงความ ติดง่าย หรือไม่ง่ายของตัว deck 240 แค่นั้นเองนะครับ เพื่อนๆอย่ามามีดราม่าอะไรนะ <laughs> คืออยากให้มาดูเฉยๆว่า เนี่ยเล่น deck หนึ่ง deck 240อะ มันดึงศักยภาพได้ขนาดไหนนะครับ เนาะมันดึงศักยภาพได้ขนาดไหน มันคุ้มที่จะทำหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือมันโดดติดโดดติดอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ลองเอาเร่งปกติแล้วกันเนาะเนี่ยเห็นไหมสังเกตว่า SP กำลังจะหมดแล้วนะ SP กำลังจะหมดละ เฮ้ยเรายิงผิดตัวแล้วเนี่ยเรายิงผิดตัวแล้วเนี่ย อันนี้คือเรายิงผิดตัวนะตัวเราอยู่ข้างหน้าเนี่ย เราต้องขอโทษเขานะ อันนี้เราต้องขอโทษเขานะเรายิงผิดตัวนะ <laughs> เรายิงผิดตัวนะ เห็นไหม คือยานแรกหมด SP กันยังไม่หมดเลย เนาะอันนี้คือแบบวันนี้เราลองแบบ มาลองดูแล้วกันเนาะว่า ศักยภาพการฟาร์มอ่ะมันได้ประมาณนี้แหละมันแบบ กันก็ไม่ได้เป็นคนฟาร์มเก่งเนาะไม่ได้เล่น main Shadow เนาะเราก็แบบ คือนั่งฟาร์มเพื่อที่เราจะหาเงินไปทำธนูนะกันบอกเพื่อนๆก่อนนะว่ากันฟาร์มหาเงินไปทำธนูนะ ตอนนี้ใน Ranger นี่คือแบบ ภาวนาบนดัน drop ของอย่างเดียวเลยตอนนี้ นี่ครับ เดี๋ยวพอมีงบประมาณได้ก้อนหนึ่งแล้วทำธนูได้เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวกันก็จะมารีวิวในสไตล์ของกันอีกให้เพื่อนๆดูนั่นแหละครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ทำการแบบฟาร์ม แล้วก็คอนเทนต์มันอาจจะซ้ำๆกับคนอื่น ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้แบบ มานั่งอัดคลิป แต่พอดีว่ามีคนที่เขาบอกว่าเออพี่เลิกทำแล้วเหรอ ไม่ได้เลิกนะ <laughs> ไม่ได้เลิก แต่คือกำลังคิดแบบคอนเทนต์อะไรที่มันพอที่จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ เอาไปใช้งานได้จริงๆมากกว่านะครับ เอาไปใช้งานได้จริงๆเนาะ ก็เลย ไม่ค่อยได้ทำแบบคอนเทนต์ซ้ำๆอะไรเงี้ย คือมันก็วนดันทุกวันนั่นแหละครับเพื่อนๆ แต่แบบแค่ว่ามันก็เป็นสไตล์เดิม นะครับ แต่วันนี้ กันจะได้ทำการเอาแบบ เอา Shadow ตัวที่เราอุตส่าห์ไปเวลมาเนี่ย มาลองแบบ มาลองฟาร์มให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่า อันนี้ฟาร์มแล้วก็อัดผ่าน replay อีกรอบหนึ่งนะ เนี่ยสังเกตนะ จะสังเกตให้ดู คือเนี่ย ถ้าเป็นตัวที่เป็นเลเวลต่ำอะ ตายแล้วนะ กองเนี้ยกันบอกให้ เพราะว่ามอนมันเยอะมากเห็นไหม แต่พอเลเวลสูงปุ๊บเนี่ย มันยืนชนสบายเลย นะพอยืนชนสบายปุ๊บ มันจะได้ หนึ่งได้ขยะมากขึ้น สู้มอนได้เก่งขึ้น ประมาณนี้ครับ คือข้อเสียกับข้อดีของเวลต่ำมันก็เป็นประมาณนี้ ข้อเสียก็คือชนมอนไม่ได้ ก็คือเจอมอน2ตัวก็ต้องเอาแค่2ตัวละ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเวลสูงก็ชนสบายเลย มาเถอะ เมื่อกี้กี่ตัว ประมาณ5ตัวได้มั้ง5ตัวนี้ก็สบายสบายเลย เนี่ยอันนี้ก็คือยืน steal ในดงมอนก็ไม่มีปัญหาเลย เพราะว่า skill renovation ของเราอะมันเด้งกลับ เนี่ยเห็นไหมสังเกต max HP เนี่ยการไม่ได้ปั๊มเลยนะ การไม่ได้ปั๊มเลยนะ การไม่ได้ปั๊มแม้แต่ชิ้นเดียวเลย คือไม่ได้ทำอะไรเลย คือลงไปแต่ตัวแล้วก็ buff บิแล้วก็ กด เร่งกด ยาเร่งแค่นั้นเอง แล้วก็ใส่ของที่มี นะครับ ในตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวให้ดูเมื่อกี้กันเก็บแหวนไปละ เก็บดอกม่วงไปละ เดี๋ยวเราลองมาเร่งดูเลยแล้วกันเนาะว่า อีก6นาทีที่เหลือกันได้เท่าไหร่ เดี๋ยวอันนี้กันเร่งให้ดูนะ เร่งให้ดูเฉยๆนะ เนี่ยวิ่งมาเจอมอนพอดีแล้วเราก็ buff เนี่ยมัน เหลืออีก3นาทีนะครับในการ ฟาร์ม เนี่ยยาเร่งใกล้จะหมดละ นะครับเราจะนับ1ยาเร่งเนาะ เพราะว่าจะได้ให้เพื่อนๆเห็นว่าครึ่งชั่วโมงอ่ะมันได้เท่าไหร่ ยาเร่งใกล้หมดละ อ่ะเรามาดูเวลาปกติกันละกันละ ตอนนี้เหลืออีก39วินาทีนะครับ นี่ก็ steal แล้วก็ backslide steal backslide เนี่ยถ้าเจอมอนเยอะๆกัน arrow ทิ้งเลยนะ เราแบบเราไม่ได้ห่วงมอนเนาะเนี่ยเห็นไหมเราโดดติดปุ๊บเราโดดไปกองอื่นเลยอะไรเงี้ยเราโดดติดปุ๊บไปกองอื่นโดดติดปุ๊บไปกองอื่นอะไรเงี้ย ตัวนี้ติดยากจังไป backslide ก็ไม่ค่อยคล่องเลยนะ <laughs> โอเค อ่ะหมดละยาเร่งตัวสุดท้ายพอดีนะครับอันนี้คือการหยุดเลยนะ หยุดปั๊บ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เราได้ดอกม่วงเท่าไหร่นะครับตอนนี้ได้อีกมาอีก45เนาะ เดี๋ยวกันเปิดคลังให้เพื่อนๆดูนะครับ มาได้เท่าไหร่เนาะ เนี่ย อันนี้คือนี้กันใช้คลังแมวนะกันก็เนี่ยเห็นไหมกันได้ทั้งหมด123ดอกม่วงนะครับก็คือเท่ากับว่า ก่อนหน้านี้ กันได้ดอกม่วงมาที่5ดอกใช่ไหมก่อนหน้าที่จะเริ่มอัดคลิปมีอยู่5ดอกนะครับ123ลบ5ก็จะได้118ดอกนะครับในการฟาร์ม1ยาเร่งเนาะ ก็ดอกม่วงมันก็จะประมาณ 5,000 5,200 ซินนี่นะครับโดยประมาณเนาะคูณ118ดอกก็ 600K ละอันนี้แค่ดอกม่วงเฉยๆนะแค่ดอกม่วงเปล่าๆคือ 600K นะครับ แค่ดอกม่วงเปล่าๆคือ 600K เนาะ แล้วก็ ดูแหวนนะครับได้ประมาณนี้นะครับ2 4 2 4 6 8 10 12 14 16 18แหวนได้18อาวุธได้แค่5อันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เนาะก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับว่า วิธีการฟาร์มวิธีการเก็บของแต่ละคนได้เท่าไหร่จากการเอาไปขายก็จะได้ประมาณล้านกว่ามั้ง1 จุดกว่า M อะ ประมาณนั้นอะประมาณนั้น คือไม่ได้ฟาร์มเยอะถึงกระทั่ง 2M 3M แต่ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองดูว่า เอ้ยการฟาร์มเนี่ยมันประมาณ deck ประมาณเท่านี้240เนี่ย มันได้ศักยภาพประมาณนี้นะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ตามแนวของเพื่อนๆดูนะครับแล้วก็เผื่อวิธีการอ่ะมันอาจจะไปทำให้เพื่อนๆแบบ มีวิธีนี้ก็ได้นะอะไรแบบประมาณนี้นะครับเพราะว่า1ตัวกันไม่ได้ใส่202เนาะไม่ได้เน้น Regen HP นะครับแล้วก็เล่นสายธนูนะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่ของแพงนะ ย้ำกับเพื่อนๆไม่ได้ใส่ของแพงนะ เน้นเป็นสาย stat นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เนาะ ก็ เดี๋ยวลองดูว่า ขายของ อันนี้ไม่มี โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อยากให้เพื่อนๆลองดูละกันว่า เผื่อเป็นแนวทางเนาะก็กันขอ ฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับแล้วพบกันใหม่นะครับใน Mygun Channel EP ต่อไป นะครับเดี๋ยวกันจะพาไปทำอะไรก็ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับกราบขอบคุณนะครับที่ยังคิดถึงกันแล้วก็ยังแบบ ยัง เขาเรียกอะไรอ่ะยังติดตามกันเสมอนะครับกันก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆด้วยว่า คลิปกันมีประโยชน์นะครับอย่างน้อยคือคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะว่าอยากให้ทำอะไรประมาณไหนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ